ครับผมไล่วงจร input ดู แล้วนะครับ ปรากฏว่า ลืมนึกไปว่ามันเป็น แอมบิตนะครับ สัญญาณมันต้องจ่ายมาเป็นบวกลบ เป็นสัญญาณบวกแล้วก็สัญญาณลบนะครับ ซึ่ง <coughs> ผมไม่มี balance bridge test นะครับ ก็เลยต้องมา test ที่เครื่องนะครับ ไม่รู้ว่า test ที่เครื่องจะได้ใช้ได้ไหมนะครับ สังเกตเห็น C ตัวนี้นะครับ มีบวมอยู่นะครับ ทั้งสองเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีเสียเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวลอง test กันนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานได้ไหมนะครับ ดูที่หลอดนะครับ ถ้าไม่ยอม on ถ้าเครื่องยังเปิดไม่ติดก็ ต้องไล่เช็คกันต่อไปนะครับ ว่า ชุดไดชุด diff มีอะไรเสียอีกไหมนะครับ อ่ะเปิดเครื่องเลยครับ ไม่ติดนะครับ แสดงว่าชุด diff เสียอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์เราเช็คแล้ว เห็นตัวเสียแล้ว แต่ว่า <coughs> ชุด diff เรายังไม่เช็คนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดยกมาออกมาจากเครื่องก่อนนะครับ เพื่อมาเช็คข้างนอกนะครับ <coughs> ลืมมาแล้วนะครับ ในการเช็คผมก็จะใช้เจ้า component นะครับ ที่ผมสร้างในราคาหนึ่งบาทนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ตามไปดูกันได้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาการซ่อมนะครับ เพราะว่า ผมก็ ทำงานประจำก็ เวลาซ่อมก็ไม่มากนะครับ เอารวดเร็วที่สุดนะครับ ทีนี้ในการวัด เรารู้แล้วนะครับว่าซีกนี้เสียนะครับ ซีกซีกที่มีการ ทรานซิสเตอร์ช็อตนี่นะครับ เราก็จะ วัดเทียบนะครับ ระหว่างเสียกับไม่เสียนะครับ เรา ในการใช้ component นะครับ แล้วก็ ใส่ลบนะครับ แล้วก็จับที่กาวเลยนะครับ แล้วก็ไล่จิ้มเลยนะครับว่า มันจะเสียจุดไหนนะครับ ก็เริ่มเลยครับ นี่นะครับ ปกตินะครับอันนี้ปกตินะครับ นี่ก็โอเคนะครับ ขึ้นปกตินะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ตรงนี้ไม่เหมือนนะครับ ตรงนี้เห็นเป็นคาปานะครับ เห็นเป็น capacitor นะครับ เอ่อในกรณีที่เห็นเป็นคาปาอย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันคร่อมวัดคาปานะครับ เอ่อ นี่นะครับ เหมือนเรา วัดที่ขา C นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นคาปาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สันนิษฐานว่านะครับ ฝั่งนี้นะครับขา E มีการ ช็อตนะครับ มีการช็อตลง ลงคาปาแน่นอนนะครับอ่าไม่ใช่ลงคาปาลงไฟแน่นอนนะครับ เพราะเมื่อกี้เรา on เครื่องนะครับ เครื่อง ไม่ติดนะครับ ไฟ ถ่วงหลอดโหลดของเรามันสว่างนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะมีการโหลดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าโหลดอยู่จุดไหนนะครับนี่นะครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์เราก็เช็คทุกตัวแล้วนะครับนี่ มันไม่ช็อตนะครับ นี่ ขา B มัน มัน ขึ้นมันปกตินะครับ รูปสัญญาณมันปกตินะครับ นี่นะครับ แต่ขา E ฝั่งนี้ นี่เป็นเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นนะครับ ฝั่งนี้เป็นเหมือนกันนะครับ ผมจะลอง ลอยขา เจ้า R ตัวนี้นะครับ อาร์ อี ออกก่อนนะครับ <coughs> ว่ามัน ถ้าลอย อาร์ อี ออกแล้วเนี่ย จะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ <coughs> ลอย อาร์ อี ออก ปรากฏว่าไม่ ขึ้นสัญญาณก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไร น่าสงสัยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ลอย ก็ นะครับ ยัง เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองลอยฝั่งนี้ดู หรือว่าจะมีตัวช็อต อีกตัวนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ อ่ะก็ปกตินะครับหนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัวตัวนี้ก็ปกตินะครับเพราะว่า มันมี R คอมอยู่นะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าปกตินะครับ แต่ว่า อืม นี่นะครับ วัดขา E ก็ยัง ลงกราวอยู่นะครับเรามาดูทีนี้ ในกรณีที่ E ช็อตช็อตลงไฟนะครับ มัน ถ้าทรานซิสเตอร์ไม่ช็อต นะครับก็น่าจะเป็น ไดโอด เพราะมันมีไดโอดคร่อมอยู่นะครับ คร่อม ซี อี อยู่นะครับ มาลองวัดดูว่า ผมจะสันนิษฐานถูกไหมนะครับ ปุ๊บ ช็อตนะครับ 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 ฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ไม่ช็อตนะครับฝั่งนี้ปกตินะครับ ปกติถ้า ถ้าทรานซิสเตอร์ช็อตเราลอย อาร์ อี ออก รูปขึ้นน่าจะก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ รูปขึ้นจะจะขึ้นเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คไดโอดสองตัวนี้นะครับ ว่ามัน เสียไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นไดโอดคอม ซี อี นะครับ มานะครับ นี่นะครับ เราลองตัวนี้ นะครับ นะครับ ตัวนี้ เห็นเป็น C นะครับมันแสดงค่าเห็นเป็น capacitor นะครับนี่ ตัวนี้ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตรงเลยนะครับขึ้นช็อตนะครับตัวนี้ ถ้าอย่างนี้ขึ้นช็อตนะครับ ถ้าอย่างนี้เห็นเป็น capacitor นะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะช็อตนะครับ เดี๋ยวผมถอดเช็คทั้งสองตัวเลยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เช็คกันเลยนะครับถอดแล้ว อ่าตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นเป็นไดโอดนะครับ ตัว L สวยงามนะครับ ดูตัวนี้นะครับ นี่ เส้นตรงเลยนะครับเสียแน่นอนนะครับแต่อย่างนี้ เพราะว่ามันเหมือนการช็อตเลยนะครับนี่ถ้าเราสายแตกกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราผ่านวัดผ่านไดโอดเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมหาไดโอดตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรา มาลองดูกันนะครับว่าจะ ตัวนี้เสียแค่ตัวเดียวไหมนะครับ <coughs> ผมใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คพันดูอีกรอบเอ่อเช็ครูปสัญญาณดูอีกรอบนะครับ ว่ามันจะมี อย่างอื่นผิดเพี้ยนอีกไหมนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเช็คค่า E นะครับ ปุ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับเหมือนกันแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเหมือนกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วนะครับ น่าจะ พร้อมทำงานแล้วนะครับตอนนี้เครื่อง นะครับ เดี๋ยวผม ลองต่อเข้าเครื่องเลยนะครับ ว่าจะเปิดติดมีเสียงไหมนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันครับมันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะได้ไหมนะครับ นะครับเห็นหลอดนะครับ ลองเปิดเลยนะครับ หนึ่งสอง อ่า โอเคนะครับ หลอดดับนะครับ หลอดดับแล้ว เช็ค เช็คไฟ ดี ซี ก่อนนะครับว่า มีรั่วมีอะไรไหมนะครับโอ้ พัดลมเสียงดังมากเลยนะครับ อ่า ดี ซี ไม่รั่วนะครับ เครื่องน่าจะพร้อมดังแล้วนะครับ เราลองจ่ายสัญญาณเข้าฟังเสียงกันเลยนะครับ ยังไม่มีเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรอีกนะครับ เดี๋ยวลองอีก channel หนึ่งที่ไม่เสียนะครับ จะมีเสียงไหม อีก channel หนึ่งก็ไม่มีเสียงนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ตอนนี้ หน้าเครื่องไฟไม่เข้านะครับ นี่นะครับ เปิดติดนะครับ แต่ว่า ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวต้องลอง ต้องได้ซ่อมชุดไฟอีกนะครับ ชุดไฟย่อยน่าจะเสียนะครับ ชุดไฟย่อยหรือว่าไม่ก็ชุด balance นะครับ น่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ